แม่แม่ แม่ แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหนนะ
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ค่ะลูกจ้าเอ๋ เย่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  แม่ไปเอานมให้ค่ะ ไหนน้องนอนรอตรงไหนคะนอนรอ นอนรอ นอนรอยังไงคะ นอนรอแน่นๆนะ นอนรอแบบนี้นะคะ โอเค เรียบร้อย อะไร เรียบร้อยค่ะนารินค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า
รู้แล้ว
ทำอะไรอ่ะ